การสร้างบุญสร้างกุศลทุกประเภทนี่คือหลักของใจที่ยึดของใจที่ฝากเป็นฝากตายของใจเพราะใจเราไม่เคยตายร่างกายสลายลงไปตายส่วนร่างกายใจไม่ได้ตายออกจากร่างนี้แล้วก็ไปสู่ร่างนั้นออกจากภพนี้ไปสู่ภพนั้นถ้าเรามีบุญมีกุศลบุญกุศลก็จะหนุนเราไปสู่ภพที่ดีคติที่เหมาะมีมากน้อยจะไรบุญกุศลยิ่งหนุนเราไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตติพระนิพพานไม่พ้นจากบุญจากกุศลที่เราสร้างมานี้ได้เลยแต่ส่วนบาปนั้นใครจะเชื่อว่าบาปมีหรือไม่มีก็ตามเป็นหลักธรรมชาติที่ลบไม่สูญมาดั้งเดิมการสร้างบาปในหัวใจก็เป็นที่หัวใจสร้างออกมาทางวาจาทางกายก็ไหลสู่เข้าใจซึ่งเป็นผู้สั่งการนั่นแหละเวลาตายแล้วใจไม่ตายบาปก็ไม่ตายติดแนบกับใจเผาใจไปตลอดเวลาในภพชาติต่างๆไม่มีกำหนดไม่มีประมาณสัตว์โลกทั้งหลายจึงเต็มไปด้วยกองทุกข์ทั่วหน้ากัน